คู่หู พอดแคสต์ ฟังเมื่อไหร่ก็ได้เรื่อง Fandom
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งเข้าสู่
สวัสดีค่ะ
Fandom ของเรานะคะ ซึ่ง EP นี้เราเดินทางมา 59 ละ
นี่นับทุก EP เลยจ้าจุดนี้ใบหวยหรือเปล่า
เรารอว่าเมื่อไหร่เราจะถึง100 EP เราจะฉลองจุดพลุ
100 EP เมมเรายังจะเป็นสมาชิกอยู่ในวงใช่ไหม
จะยังอยู่ครบแค่ไหนไม่อาจรู้ได้นะคะ
เออ
ก็คือจะบอกว่าสำหรับ EP นี้เนี่ยเราจะมาชวนคุยนะเกี่ยวกับเรื่องของหอพักใหม่ๆของน้องๆ BNK48 แต่ออกตัวไว้ก่อนนะจ๊ะอย่าเข้าใจผิดไม่รู้ใดๆทั้งสิ้นอยู่ตรงไหนอะไรยังไงคือเพราะว่าคือเรารู้สึกว่าแบบตั้งแต่ตาม
อืม
BNK อ่ะก็น่าจะได้ยินเกี่ยวกับเรื่องของ member ย้ายหอกัน มาสัก2ครั้งได้แล้วมั้งนะคะแต่ว่าครั้งนี้น่าจะเป็นการย้ายหอครั้งสำคัญของน้องๆอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าเป็นหอพัก
อืม
น่าจะทางผู้บริหารสร้างขึ้นมาให้ทำนองเหมือนกับคล้ายๆ CGM ไหมนะคะที่ให้ member มาอยู่รวมกันแบบเป็น Academy ประมาณแบบนั้นที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
มาอยู่รวมกันใช้เวลาร่วมกัน
คือลากกระเป๋าเข้าบ้านตึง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 
อืม คุณพ่อคุณแม่มาส่งหน้าหออะไรอย่างเงี้ยป่ะ
อะไรนะมันก็ต้อง เดี๋ยวสิ ถ้า CGM อ่ะใช่ BNK คงไม่นะ คือไม่ใช่นะคะก็นั่นแหละประมาณนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าแล้วก็ช่วงนี้ member อ่ะ มาไลฟ์
มาพูดให้ฟังเกี่ยวกับหอใหม่กันแบบเยอะแยะมากมายมีการตั้งตีแก๊งแบบเฮ้ยอะไรนะแก๊งนั้น
เฮ้ยอะไรครับเนี่ยใช่ไหม
เออ
นะ
อะไรกันครับเนี่ย
เราก็รู้สึกว่าน้องๆดูแบบไปอยู่หอแล้วดู happy เนาะนะคะเราก็เลยแค่อยากจะมาแบบคุยเล่นกันนิดๆนึงพูดถึงหอน้องๆกันซะหน่อยเพราะว่าแบบน้องๆมีพาไปทัวร์ด้วยอ่ะ
อืม ถูก
เราก็เลยชวนคุณผู้ฟังนะมารำลึกถึงอันนี้ใครที่เคยอยู่หอพัก <laughs> เราจะดูซิว่า เขาเรียกว่าอะไรนะเวลาว่างของเรากับของน้องๆมันคล้ายกันไหม
อืม
จริงๆก็ไม่น่าพูดคนคงบอกว่าแบบเฮ้ยก็ไม่น่าพูดมันจะเหมือนกันได้ยังไง
มันเวลามันผ่านมานานแล้วมันไม่น่าเหมือนกัน
เราคือ
ความสะดวกสบายอ่ะเข้าเรื่องอู้นอกเรื่องซะเยอะ คือเอาจริงๆการมีหอพักเนี่ยคือเราก็ไปอ่านแบบตามกระทู้เนาะว่าแบบแฟนๆเขาแบบมีความคิดเห็นยังไง
อืม
คือส่วนใหญ่ก็แบบ positive แหละเพราะว่า ก็อย่างน้อยๆเงินที่เราแบบเคยแบบทุ่มโหวตไปให้น้อง
ทุ่มลงไป
ก็ได้ออกมาเป็นหอพักที่ทำให้ member มีไลฟ์สไตล์ที่ดีขึ้นก็ถือว่าโอเคเราไม่รู้ว่าพวกเราอะคิดกันถูกไหมแต่ก็คือแบบเงินมันก็ได้เป็นแบบหลายร้อยล้านอะมันก็แบบ
เออ เออใช่
มันก็น่าจะมาจากเม็ดเงินตรงนี้บ้างแหละ
ก็ต้องมีการคืนสิ่งดีๆให้กับ member กันบ้าง
เงินที่เราโหวตอาจจะเป็นแบบกระเบื้องหน้าห้องเฌอปรางอะไรอย่างนี้ก็ได้ไง
จ้ะ
หรือแบบวงกบประตูอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือแบบ
ขอสักนิดนึงเนาะ
คือที่เราโหวตเปรียบเท่ากับวงกบ
ฉันขอเป็นเงินฉันขอเป็นสวิตช์แอร์ที่เธอเปิดบ่อยๆ
อ๋อเหรอเปิดปิดอ่ะ คือทีนี้มันก็มีอีกแบบความเห็นนึงเขาบอกว่าแบบ
<laughs>
คือถ้า Official เนี่ยตัดสินใจลงทุนที่จะสร้างหอขนาดเนี้ยที่มันแบบเพียบพร้อมแบบครบครันขนาดเนี้ยก็คิดว่าวง
อืม
BNK48 เนี่ยก็น่าจะอยู่ไปอย่างยาวๆ
อืมอันนี้เขาวิเคราะห์กันมา
ใช่
นะก็แบบเราก็น่าจะได้เห็นน้องๆไปอีกนานๆแล้วก็ได้เห็นสมาชิกใหม่ด้วย
ในเจนถัดๆไปเพิ่มขึ้น
อืม ซึ่งเอาจริงๆรุ่น3ถามว่ารออยู่ไหมก็รอนะ
ใช่
ก็รออยู่นะเพราะว่าคิดว่าก็น่าจะจบไปแล้วอย่างที่เราเคยพูดกันอยู่เหมือนกันมันน่าจะคัดเลือกกันแล้วแหละแต่เราไม่ได้
แต่เขายังไม่ประกาศไงคือเขา
ไม่ได้รู้ความเป็นมาเป็นไปเท่านั้นเอง
คือรอจังหวะที่เหมาะสมก็ดันมามีพี่โควิด
ถูกต้อง
-19 มาแทรกทุกอย่างก็ ก็คงต้องรอเขาประกาศอีกทีหนึ่ง
ใช่ ร้องเพลงรอกันไปก่อน
ใช่ทีนี้จะบอกว่าพูดถึงเรื่องหอก็เราสองคนเนาะสมัยเรียนมหาวิทยาลัยนี่พูดเต็มนะมหาวิทยาลัย
ถูกต้องค่ะเราต้องใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง
<laughs> ก็เป็นเด็กหอเหมือนกัน
อืม
ใช่ว่าบ้านจะอยู่ไกลจากมอเปล่าไม่อยากอยู่บ้าน
ใช่เหรอ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับเด็กๆ
มันสะดวกกว่าไงเวลาเราแบบติวหนังสือกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ค่ะ
ช่วงเวลานั้นมันก็แบบมีทั้งเหนื่อยแล้วก็สนุกทีนี้เราก็จะมาดูว่าเอ๊ะน้องๆเนี่ย จะมีอะไรแบบคล้ายๆเราไหม
เพราะว่าบางคนอ่ะอาจจะไม่เคยได้สัมผัสการอยู่หอมาก่อนคืออยู่แต่บ้านใช่ไหมแต่ว่าอาจจะต้องมา
ใช้ชีวิตแบบนี้
ใช้ชีวิตรวมกับคนอื่นๆนะคะคือสำหรับ
อืม
member BNK เองอ่ะก่อนหน้าที่จะมีคนที่มาอยู่หอพักนะคะแล้วก็ พักอยู่ที่บ้านบ้างนะแต่ทีนี้เนี่ยพอสร้างที่พักแบบรวมเนี่ยนะคะก็จะมี member ที่จากเดิมนะพักอยู่ที่บ้านก็ย้ายมาอยู่หอกันมากขึ้นนะคะคืออันเนี้ยเราไม่แน่ใจว่ามันเป็นกฎหรือว่าเป็นขอร้องหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะก็แต่คืออันเนี้ยเราสัมผัสได้มีน้องๆหลายคนที่ปกติก็อยู่บ้านแล้วก็ต้องย้ายมาที่หอ
อืม อืม ค่ะ คือใคร ใครสะดวกแบบไหนก็เลือกแบบนั้น
แลว่าโอ้ใช้คำว่าแลว่าคือดูเหมือนว่า Official เขาไม่ได้บังคับอ่ะอันนี้คือถ้าใครสะดวกมาก็มาแต่ก็อยากให้มาเพราะว่าแบบโอ้ในนั้นมันก็ครบครันเยอะแยะมากมายคือจากที่
แปลว่า <laughs> อืม อืม
เรามีการไปรวบรวมข้อมูลนะคะไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลเลยไลฟ์นะจาก member นี่แหละนะคะก็ทราบว่าคือหอนี้เนี่ยทาง
ไลฟ์ของน้องๆ
Official เนี่ยเขาให้ member เลือก roommate กันเอง
ใช่
ใครใครอยู่กับใครสนิทกับใครก็อยู่กันไปนะคะแต่ว่ารุ่นหนึ่งเนี่ยอยู่คนเดียวนะคะแล้วก็รุ่น2ก็จะเป็นคู่นะอย่างฝ้ายแบมบูมายูมิวนิกและตานายจีนะคะผักขมมินมินอ่ะก็ประมาณนี้แหละนะคะซึ่งในอนาคต
ใช่
member BNK รุ่น3จะมาหรือเปล่าจะมาอยู่
มาแน่
คือมาแน่แต่มาอยู่หอด้วยเนี่ยหรือเปล่าก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงเพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหอกี่ห้อง
มานะเพราะว่าวันนั้นดูไลฟ์ของฝ้ายฝ้ายบอกว่าเนี่ยฝ้ายดูอยู่ชั้นเดียวกับน้องๆรุ่น3
ฮะ
เออ
จริงเหรอ
ใช่
ไอ้ยะ
คือเหมือนเป็นพี่ใหญ่ที่แบบคุมน้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่รู้นะว่าน้องมาหรือยังมาอยู่หรือยัง
นี่ไง
เออ
นะคะก็เลยแหมเขาเรียกว่า น่าจะมีไปอีกยาวๆแหละ
อืม
น่าจะไปยาวๆเลย
ใช่แล้วก็ที่จับใจความได้คือก็จะมี member บางคนที่เขาไม่ได้พักที่หอถาวรก็คืออารมณ์เหมือนกับว่าพอแบบมีซ้อมมีอะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบกลับดึกก็จะแบบโอเคอยู่หอก็ได้ก็จะแบบมีเนยกับปันอะไรอย่างเงี้ยก็คือนอนห้องเพื่อน
อืม อือหือ
เออประมาณนั้นแต่ก็จะมี member บางกลุ่มที่เขาแบบไม่สะดวกที่จะอยู่หอจริงๆคือจำเป็นที่จะต้องอยู่บ้านเดิมนะคะก็จะมีซัดจังอุ้มแพนด้าเท่าที่ทราบมาก็คือประมาณนี้
อืม อือหือ
ที่แบบจับใจความได้นะ จริงๆแล้วจะบอกว่าหอที่เขาสร้างขึ้นมาอันเนี้ยมันไม่ใช่หอธรรมดา มันคือแบบอารมณ์เหมือน academy ที่เราเกริ่นไปในช่วงแรก
อืม
ค่ะแล้วก็หอเนี้ยมันก็ไม่ได้มีแค่ห้องพักอย่างเดียว มันยังมีห้องอัดเสียงอยู่ในตัวด้วยซึ่ง มันก็จะมีโซนที่เป็นแบบส่วนกลางที่จะให้ member ได้ใช้ชีวิตร่วมกัน มีทั้งห้องครัว คือแบบห้องครัวนี่แบบยังไงนะพี่อุ้มคือ
มันก็ดูอลังการงานสร้างอยู่เหมือนกันครบครันนะคะคือ
ครบครันมาก
ตู้เย็นเตาไฟฟ้าไมโครเวฟตู้อบซิงค์ล้างจาน เดี๋ยวนะกำลังจะแบบว่าอะไรมันจะครบอะไรขนาดนี้
ก็คือเหมือนอยู่บ้านอะ
เรียกได้ว่าเหมือนอยู่บ้านนะคะแล้วก็มีห้องแคนทีน โดยเฉพาะมีห้องเล่นเกมโดยเฉพาะห้องดูทีวีห้องซ้อมเต้นซ้อมร้อง อนาคตนี่ห้องฟิตเนส
คือน้องพูดไว้
ก็อาจจะมีนะ
คงมีแหละเพราะตอนนี้น้องก็ไปแบบไปเป็น member ที่แบบฟิตเนสอื่นๆอยู่ไงเออ
ใช่นะคะก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าทุกอย่างมันพร้อมอุปกรณ์ครบครันนะคะคือมันก็เป็นอะไรที่ลงตัวนะเขาเรียกว่าแบบเป็น Academy ใหญ่ๆได้เลยที่นึงที่แบบคือ
อืม เป็นแบบแหล่งฟูมฟักไอดอลอย่างเงี้ย
การอำนวยความสะดวก แหล่งฟูมฟักไอดอลของประเทศไทย
เออเออ
ทำให้ไอดอลแข็งแกร่งออกมา
พูดไปแล้วก็เหมือนจะสมบูรณ์แบบแต่เปล่าหรอกมันไม่ได้สมบูรณ์แบบ100%คือเราไปฟังไข่มุกเล่าในไลฟ์มาน้องบอกว่าเนื่องจากว่า member เข้ามาอยู่หอหอมันเพิ่งเสร็จใหม่ๆใช่ไหมมันก็จะมีแบบ คราบตะกอนแบบว่าขี้
<laughs>
อะไรนะตะไคร่
สนิมอะไรพวกนี้
อะไรอย่างนี้แบบว่าติดอยู่ที่แบบฝักบัวกับสายชำระเขาก็ไข่มุกบอกว่า ปูเป้ก็ไม่รู้จะทำไงก็เลยแบบเหมือนแบบชำแหละคือแกะสายชำระ
เป็นช่างเลยเป็นช่างเลย
ออกมาเพื่อทำความสะอาดคือแบบ สะอาดไงแต่ว่า ต่อไม่เป็นต่อกลับไม่ได้
แกะออกมาแล้วน้ำมันไหลไม่หยุดนะได้ข่าว
ใช่ ใช่แล้วก็คือแบบซ่อมไม่ได้ต้องไปเรียกแบบไข่มุกผักขมอะไรอย่างเงี้ยมาช่วยแบบทำ ช่วยซ่อม
ก็ เขาเรียกว่าเป็นการฝึก skill ของ member ในหลายๆเรื่องอยู่เหมือนกันนะคะเอาจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการอยู่หอพักหลายๆคนที่เคยอยู่หอพักมาก่อนจริงๆพอเราพูดแล้วอะทุกคนก็จะคิดภาพแบบเออว่ะเราก็เคยเป็นเหมือนกันตอนที่อยู่หอพักอาจจะแบบ
ถูก ถูก
ไฟเสียหรือว่าอาจจะเป็นอะไรหลายๆอย่างอะคือมันก็ต้องช่วยตัวเองอยู่นะเวลาที่อยู่หออะ
หนูเคยนะคือหนูอยู่หอที่แบบชั้นมันสูงมากมันมี13ชั้นแล้วมันต้องใช้ลิฟต์ในการขึ้นลง แล้ววันนั้นลิฟต์เสียแล้วเรียนเช้าอ่ะ
ก็เดินไง
มันเหนื่อยอ่ะ
ถือว่าเป็นการออกกำลังกาย <laughs> ถือว่าเป็นการออกกำลังกาย
คือแบบถ้า ซ้อมหนีไฟอะไรอย่างเงี้ยโอเครับได้แต่นี่คือแบบ อุบิเหตุจริงๆคือแบบ โอ้ยหอบแฮก
คือเราเชื่อว่าหลายๆคนนะคะมีประสบการณ์ทั้งสนุกทั้งแบบคือมันแทบจะทุกอารมณ์นะเวลาที่แบบเราอยู่หอพักอ่ะ
อืม
คือสำหรับ member เองเนี่ยก็มีสิ่งดีๆที่ member ออกมาแชร์เหมือนกันอย่างน้ำหนึ่งนะน้ำหนึ่งบอกว่าชอบห้องน้ำ นะบอกว่าเพราะว่าห้องน้ำอ่ะไฟในห้องน้ำเป็นไฟสีขาวคืออาบอยู่ก็รู้สึกโอ้ทำไมผิวฉันขาวออร่าเหลือเกิน
อืม ข่าวโดยไม่มีอะไรกั้นน้องบอกเงี้ย
นะน้องบอกว่าตอนที่อยู่หอเก่าอ่ะไฟในห้องน้ำแล้วก็ในห้องพักมันจะเป็นแบบครีมๆนวลๆเหลืองๆประมาณนั้นคือแต่งหน้าแล้วก็จะแบบเอ๊ะหน้ามันเพี้ยนๆหรือเปล่าสีจะเพี้ยนๆหรือเปล่าเพราะมันเป็นเพราะไฟไง
อืม อืม
พอมาอยู่หอใหม่เนี่ยก็บอกโอ้โหทุกอย่างมันแบบมันดีขึ้นเยอะเลย
เจิดจรัส
ถูกต้อง
นอก
ทุกอย่างมันดี
โอเค นอกจากนั้นคอนเทนต์ในห้องน้ำไม่รู้อะไรนักหนาคือแบบเมมพูดแต่เรื่องห้องน้ำ
เดี๋ยวเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วผู้หญิงอ่ะจริงๆใช้ชีวิตส่วนใหญ่
ใช้ชีวิต โอเคจริง <laughs> ด้านกระจก
อยู่ในห้องน้ำเสริมสวยกันคิ้วคือกระจกในห้องน้ำส่วนใหญ่มันก็จะบานใหญ่ไงใช่ไหมเป็นห้องน้ำการใช้เวลากับผู้หญิงอะไรแบบนี้เนี่ย
เออ ถูก อืม
มันเป็นเรื่องคู่กัน
ใช่มายูมาเสริมเรื่องห้องน้ำเราเรียกได้ว่าเป็นคอนเทนต์ห้องน้ำเลยก็ว่าได้คือน้องพาทัวร์ห้องตัวเองแล้วก็แบบว่าพาไปทัวร์ในห้องน้ำด้วยแบบเฮ้ยห้องน้ำใหญ่
อืม
มีแบบแบ่งโซนเหมือนเวลาเราไปโรงแรมอ่ะคือแบบ
ค่ะ
แบ่งโซนโถส้วมโซนอ่างล้างมือโซน shower ไว้อย่างเป็นสัดเป็นส่วนมากแล้วก็ที่สำคัญไม่ธรรมดาตรงที่มี rain shower ข้างบนด้วยจ้ะคือแบบ เหมือนเราไปโรงแรมหรูๆ
เออ เอาจริงๆคือแบบเขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะสำหรับหอพักเนี่ย
คือ ถ้าอีกนิดนึงก็คงแบบติด bathtub ให้แล้วคืออ่าง <laughs> อาบน้ำ
ไม่ก็คือสุดท้ายและท้ายสุดอะคือแบบน้องๆอะทำงานก็หนักใช่ไหม
อืม ใช่
ซ้อมก็หนักเวลาส่วนตัวส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในห้องของตัวเองจะอยู่แบบในห้องอาบน้ำคือมันเหมือนกับเวลาเราเครียดๆอะไรมาหรือว่าเราเหนื่อยอะไรมาเราได้แบบ ผ่อนคลายในห้องน้ำอะคือทุกอย่างมัน everything jingle bell อยู่ในนั้นคือมันครบครันอยู่แล้วฉะนั้นแล้วนั่นก็คือว่าถือว่ามันเป็นอะไรที่
อืม
สุดยอดเหมือนกันนะสำหรับหอ
ใช่
ใหม่ที่เราได้เห็นกันบ้าง
เสริมอีกนิดคือไปดูไลฟ์มินมินวันก่อนมินมินบอกว่า มีในหอเราอะมีคลินิกเสริมความงามด้วยนะคะทุกคน
ไอ้ยะ เดี๋ยวพูดถึงคลินิก
ห้องใคร ห้องพี่เชอร์ บอกว่าน้องบอกมีทุกอย่างเลยที่เป็น gadget ความงามคือแบบ
อืม
ถี่หนวดหน้าถี่ล่างหน้า แมสที่เป็นแบบ
เหมือนหน้ากากไอรอนแมน
หัวไอรอนแมนแบบราคาแบบเกือบ60,000
เอาจริงๆตอนแรกอ่ะที่เห็นนะคือตัวเองอ่ะไม่ได้แบบเป็นคนประทินผิวอะไรขนาดนั้นแต่แบบเห็นปุ๊บน้องพลอยเขาใช้กันยังไงอ๋อ
จะปัง เออ
<laughs> คือใจเนี่ยคิดว่าอ๋อเปิดออกมาปุ๊บแล้วมันก็จะมีแผ่นมาร์กหน้าอะไรแบบนี้คือแบบมันคงจะมีหลายร้อยแผ่น
<laughs> ไม่มันเป็นหน้ากากสวมลงไปเลย
อ๋อมันไม่ใช่ คือวิวัฒนาการความสวยความงามนะคะมันก็หยุดไม่ได้แล้วก็แหม
เออ
member ของเราเนี่ยงานก็เยอะ
อืม
ละครเอ่ยซีรีส์เอ่ยหรือว่าแบบงานโฆษณาต่างๆเอ่ยนี่แหละนะคะก็เขาเรียกว่าเรื่องของความสวยเรื่องของการบำรุงผิวพรรณมันก็เป็นอะไรที่มันก็ขาดไม่ได้
ของคู่กัน
ถูกนะคะแต่ว่า
อืม
หลายๆคนก็สงสัยเอ๊ะแล้วหอมีกฎไหมจะบอกว่าเราสองคนก็ไม่รู้นะ
อืม
เราไม่ได้รู้อะไรเลยแล้วก็อย่างที่บอกไปนะที่คอนเทนต์ที่เอามาพูดให้ฟังวันนี้เนี่ยคืออยากจะย้ำคือหอพักอ่ะมันก็เป็นเขาเรียกว่า
เป็น safe zone ของน้อง
เป็น safe zone ของน้องชั้นนั้นแล้วนะอันนี้เราพูดรวมๆสมมุติว่าใครที่รู้ว่าอยู่ไหนเพราะว่าเราก็แอบเห็นบางกระทู้ตามหาเหมือนกันว่าหอน้องอยู่ไหน
อืม อืม คือแบบอันนี้ก็แบบ
ก็แอบงงว่าแบบเฮ้ยจะรู้ไปเพื่ออะไร
พี่คะ พอเถอะค่ะ safe zone น้องเนาะ
คือ ก็ปล่อยน้องไปอะไรแบบนี้ค่ะคือกฎเกิดอะไรเนี่ยเราไม่ค่อยรู้อะไรเยอะนะคะแล้วก็คืออยากให้ตรงนี้มันเป็น
เออ เราไม่รู้เลยแหละไม่ใช่ไม่รู้เยอะพี่อุ้ม
เรา
<laughs> เราไม่รู้เออ
นั่นแหละ เราก็แค่อยากจะเอาเรื่องหอของน้องเนี่ยมาพูดคุยให้ได้ทราบเฉยๆเพราะบางคนอ่ะได้ดูไลฟ์เหมือนกันแต่ว่าบางคนก็ไม่ได้ดูไลฟ์ของ member ทุกคนอ่ะนะอันนี้เราก็แบบเก็บตกเพราะว่าบางคนก็คือช่วงนี้
อืม
member พูดบ่อยนะคะก็พาทัวร์กันบ่อยแล้วก็แบบโอ้โหน้องอลังการงานสร้างโอ้โหนี่เงินพี่ใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่
แค่แบบว่าเอาจริงๆคือแค่เห็นน้องอยู่รวมกันมีกิจกรรมร่วมกันหรือแบบบางคนเราไม่เคยเห็นเขาอ่ะคุยกันหรือแบบสนิทกันขนาดนี้เราก็ได้เห็นจากการที่เขามาอยู่ร่วมกันนี่แหละ
ใช่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ย
อืม รุ่นหนึ่งรุ่นสองมันก็แบบเหมือนเป็นการกระชับมิตรไปในตัวคือแบบเคาะห้องเดินเข้าหากันแบบอืมจ้ะจ้ะโอเคเนาะ
เรารู้สึกว่าเรา happy นะเพราะว่าบางทีจากที่เราดูหนังหรืออะไรบางทีก็เอ๊ะรุ่นหนึ่งรุ่นสองเขาสนิทกันไหมพอการที่เราได้มาอยู่รวมกันอะได้ทำกิจกรรมร่วมกันได้มาเรียนรู้ซึ่งกันและกันอะมันก็จะทำให้สนิทกันมากขึ้น
อืม
นะคะเท่าที่เราเห็นจากไลฟ์ที่น้องๆมารวมตัวกันเนี่ยมันก็มีอะไรดีๆเกิดขึ้นเยอะแต่ว่าเอ๊ะจำไม่ได้แล้วว่าน้องคนไหนพูด member คนไหนพูดหอเขาก็มีกฎอยู่อันนี้ <laughs> หลักๆเลยเพราะว่า member ของเราเนี่ยมีน้องตัวเล็กๆมาเลี้ยงเยอะแยะมากมายหมายถึงว่าส่วนตัวของเขาเฉยๆนะแต่ว่าหอนี้เนี่ยเขาห้ามเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะจ๊ะคือเด็กๆคือที่มีแบบจะเป็นหนูจะเป็นชูก้าหรืออะไรเยอะแยะมากมายหรือเป็นน้องแมวเนี่ยก็คือต้องกลับไปบ้านนะ
อ่า อืม แมวอืม อืม
<laughs> ต้องกลับไปคิดถึงกันอยู่ที่บ้านนะคะก็
คิดถึงก็ต้องกลับบ้านนะจ๊ะ
ถูกต้องเพราะว่าที่นี่เขาห้ามเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะคะก็นั่นแหละเอาเป็นว่านิดๆหน่อยๆนะคะแต่พอหอมปากหอมคอนะสถานที่
อืม
safe zone ของน้องๆก็ปล่อยน้องๆไป
อืม
นะคะเพื่อที่น้องๆเนี่ยก็จะได้ซ้อมแล้วก็มีผลงานอะไรดีๆมาให้เราได้ยนกันเร็วๆนี้หรือเปล่านะคะก็จะพูดไปถึง heavy rotation
ซิงเกิลที่ 9 ที่แบบพูดกันมาจะแบบ10
ถูกต้องนะคะ
EP แล้วไหมตั้งแต่เลือกตั้ง
น้องๆก็คงซ้อมกันอยู่กันแบบว่าดุเดือดเลือดพล่านอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าโอ้โหเห็นแต่ละคนเวลาอัพที่เหงื่อไหลใครย้อยซ้อมหนักมากออกกำลังกายหนักมาก
เออ อืม
train หนักมากทั้ง theater เองแต่คือหลักๆตอนนี้เนี่ย Heavy Rotation ก็เริ่มที่จะโปรโมทแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะมีเปิดตัววันที่ 26 กรกฎาคมด้วยแต่เป็นที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะให้แฟนคลับไปดูไหม
เราก็รอลุ้นอยู่นะคะด้วยน้องโควิดนั่นเองนะคะแต่เอาเป็นว่ามีแน่นอนสำหรับป๊อปคอร์น
เออ เออ
นะคะหลายๆคนจะแบบปุ๊ปะดังเสียงป๊อปคอร์นหรือเปล่าเหมือนที่เราเคยได้ยินหรือว่าเขาจะเปลี่ยนเนื้อ
อืม
มีหรือเปล่า
ละเบิดจนหม้อกระเทนแบบปูเป้แต่งเลยล่ะ
หม้อกระเด็นเลยเหรอ
เออ
นะคะแต่ว่าน้ำหนึ่งบอกว่าป๊อปคอร์นมีแน่นอนในเพลงจะคาราเมลช็อกโกแลตหรือว่าสตรอเบอรี่อะไรก็แล้วแต่ไม่รู้จะรสไหนเหมือนกันแต่เอาเป็นว่าเราก็ให้กำลังใจน้องอยู่ตรงนี้แล้วกันนะคะส่วน
มาแน่ อืม
EP หน้าจะเป็นเรื่องราวของอะไรนะคะก็อยากจะให้คุณผู้ฟังติดตามกันนะคะใน EP ที่60สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Fandom KOOHOO Podcast